สวัสดีค่ะ รักแท้ทุกคนค่ะ เช้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบ แปดนาฬิกาสิบหกนาทีนะคะ วันหยุดที่ยังไม่ได้หยุดเลย ยินดีกับทุกๆคนนะคะ ที่จะได้มีวันปีใหม่ อีกไม่กี่วันแล้วเนาะ ก็ปีใหม่แล้ว เขาดาวนะคะ อะไรที่มันไม่ได้จะลงใจ อะไรที่มันไม่ได้มีความแฮปปี้กับหัวใจของเรา ทิ้งมันไว้ในปีเก่าเนาะ พูดไปเรื่อย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะทุกคน ค่อยเป็นค่อยไป เดี๋ยวมันก็ เดี๋ยวมันก็ เดี๋ยวมันก็จบ เดี๋ยวมันก็เสร็จสิ้น หรือ ในความสัมพันธ์ ในความสัมพันธ์ที่มันมีการ move on กันไปแล้ว ก็ปล่อยให้มันเป็นไปอะค่ะ ไม่ต้องไปมีข้อสงสัย ไม่ต้องไปตั้งคำถาม ที่ผ่านมาเหนื่อยหนักมากเพียงพอแล้ว ที่ผ่านมาเป็น เดอะแบก มากเพียงพอแล้ว ที่ผ่านมาประคับประคอง สู้ อยู่คนเดียวมากเพียงพอแล้ว ที่ผ่านมา แก้ไข เก็บ กดดัน อึดอัด หนักอกหนักใจ กลืนไม่เข้า คายไม่ออก มามากเพียงพอแล้ว อะไรจะเกิด ก็ให้มันเกิด มันเกิดได้ มันตั้งอยู่ และมันต้องดับไปในที่สุด ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปอยู่แล้วค่ะ เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น ไม่ต้องไปถามหาว่า เมื่อไหร่จะเกิดขึ้น เมื่อไหร่จะดับลง อีกนานแค่ไหนทรมานเหลือเกิน เมื่อถึงเวลา ที่ผ่านมาเพื่อนๆเจออะไรมาเยอะแยะมากมาย สักวันหนึ่งมันก็จะ มันจะสิ้นสุด ปล่อยไป ปล่อยไปเลย จบก็คือจบ จากก็คือจาก ไม่ต้องไปเรียกร้อง คร่ำครวญ รำพึงรำพันคะนึงหา ไม่ต้องไป เอ่อ พร่ำเพรื่อเรียกหาให้กลับคืนมา บางทีอาจจะไม่ได้เป็นของดีก็ได้ ถ้าเป็นของดีหน้าไพ่ของเพื่อนๆคงไม่ขึ้นมาเป็นหกดาบ อึดอัด สู้อยู่เพียงลำพัง ประคับประคองอยู่เพียงลำพัง นะคะ เหนื่อยหน่าย ไม่ต้องเป็นนักวิทยาศาสตร์ หา หาคำถาม ตั้งข้อสังเกตนั่นนี่นู่น ไม่ต้องเป็นโคนัน ไม่ต้อง อยู่กับปัจจุบันขณะ ทุกสิ่ง เปลี่ยนแปลงไปจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี ความ toxic ความเป็นพิษ ความอึดอัดใจ ความทุกข์ใจ ความโศกตรม ทุกข์เศร้าหมองใจ ได้ผ่านพ้นไปแล้ว จากนี้เพื่อนๆได้เยียวยาตัวเอง ได้ฮีลใจตัวเอง ได้ปรับสมดุลภายในจิตในใจในกายของตนเอง ทุกอย่างจะดีขึ้น จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น หากเขาเทเพื่อนๆไป หากเขาเทเพื่อนๆทิ้ง หากเขาไม่เอา ไม่ต้องการความรัก ความจริงใจ ความซื่อสัตย์ที่เพื่อนๆมีให้ ก็ปล่อยเขาไป ทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครอง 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 เพื่อนๆทำบาปไม่ขึ้นนะคะ เพื่อนๆเป็นคนที่ทำบาปไม่ขึ้น เพื่อนๆเป็นคนที่ทำบาปไม่ขึ้น จิตใจดี มีเมตตา เป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ปกปักรักษาคุ้มครอง มาตั้งแต่เกิด ไม่ต้องสงสัย เพราะทุกสิ่งทุกอย่างก็คือบอกพระพุทธองค์บอกแล้วว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปในที่สุด ทุกข์มันก็ไม่ได้ทุกข์นาน มันไม่ได้อยู่กับเรานาน สุขมันก็ไม่ได้อยู่กับเรานาน ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีความแปรผันเปลี่ยนแปลงไป ขอให้เข้าใจ สัจธรรมของชีวิตว่ามันมี มีทุกข์ก็ย่อมมีสุข มีมืดมีดำ มีมืดมีสว่าง มีสรรเสริญนินทา มี ได้ลาภเสื่อมลาภ ได้ยศเสื่อมยศ เป็นเป็นปกติของโลกของธรรมชาติของมนุษย์ของคน หรือ อ่ะยังไม่หรือหรอก เพราะไพ่พาขึ้น มีใครบางคนอาจจะ ในวันเวลาที่ห่างกันไปแล้วอะ เฟสตัวกันไป ไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์แล้ว ทิ้งร้างกันไปแล้วอะเนาะ เขาได้เข้าใจ สัจธรรมของชีวิตบางอย่าง เขาได้มีความตื่นรู้อะไรบางอย่าง เพราะเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ สำนวนไทย ตั้งแต่สมัยเก่าก่อน มันเป็นอะไรที่เป็นสัจจานิรันดร์มากๆเลย ปีนี้ปี สองพันยี่สิบห้า ประโยคที่ว่า ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ทำดีดี ทำชั่วชั่ว ทำยังไงก็ได้อย่างนั้น มันก็ยังคงเป็นสัจจานิรันดร์ มันเป็นวิทยาศาสตร์ เพื่อนๆเคยทุกโศก ทุกตรม โศกตรมกับเหตุการณ์ที่ผ่านมาในอดีต เคยเป็นคนที่แข็งนอกอ่อนในมาก่อน เคยเป็นคนที่เก็บงำความอยู่ในสัมพันธ์ อยู่ในความสัมพันธ์ที่มันมีแต่ความทุกข์ มันมีแต่ความตรอมอกตรอมใจ มันมีแต่ความไม่ชัดเจน คลุมเครือ มันมีแต่ความ <coughs> เอาเปรียบ ถูกติฉินนินทา ถูกใส่ร้ายป้ายสี ถูกทำให้เสียใจอ่ะ เพื่อนๆเคยเป็นคนที่ถูกกระทำมาก่อน และในขณะนี้ที่เพื่อนๆเข้ามาดูคลิปคลิปนี้นะคะ ใครบางคนคนนั้นที่เคยเป็นผู้ที่กระทำให้กับเพื่อนๆเนี่ย ไม่ว่าเขาจะเป็นคนหรือกลุ่มบุคคลใดก็แล้วแต่ เวลาผ่านไปเมื่อเขาไปเจอความทุกข์เฉกเช่นเดียวกันกับที่เพื่อนๆเคยเจอ เขาก็เข้าใจและตระหนักได้ดีแล้วว่า ความทุกข์ใจ ความเศร้าใจ ความตรมตรอมใจ ความลำบากใจ ความอึดอัดใจ ความเป็นโรคซึมเศร้าที่เพื่อนๆได้รับนั้น เขาได้รับแล้ว เขารู้ซึ้งแล้ว เขาได้รู้ซึ้งแล้วว่าที่ผ่านมาที่เขาเคยฝากรอยแผลรอยช้ำที่ฝังลึก ความทุกข์ใจทุกข์กายไว้ให้กับเพื่อนๆเนี่ย เขารู้สึกแล้วว่าเพื่อนๆเนี่ยเจ็บปวดทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสมากเพียงใด คลิปคลิปนี้มาเหมือนจะเป็นการบอกย้ำเตือนว่าที่เพื่อนๆเคยถามว่าเมื่อไหร่คนที่ทำเพื่อนๆเนี่ย มันจะได้รับกรรมสักที วันนี้เขาได้รับแล้วอะขอให้เพื่อนๆยึดมั่นในความดีงาม ขอให้เพื่อนๆยึดมั่นในความดีงาม คนคนนี้คนที่เขาอาจจะอยู่กับครอบครัวของเขา เขาพยายามประคับประคองครอบครัวของเขา แต่เขาก็ยังคิดถึงสิ่งต่างๆที่เขาเคยทำไม่ดีกับเพื่อนๆเนี่ย มันหลอกหลอน มันหลอกหลอน เขาทั้งยามหลับยามตื่น เขาอยู่กับครอบครัวของเขาก็จริง เขาพยายามที่จะสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวของเขาก็จริง แต่สิ่งที่มันเป็นบาปเป็นกรรม มันเป็นบาดแผลลึกที่มันที่เขาได้ทำไว้กับเพื่อนๆเนี่ย มันได้หลอกหลอนเขาอะเขารู้สึกเสียใจ รู้สึกละอายแก่ใจ รู้สึกผิดบาป รู้สึกว่ามันติดตามเขาไปเหมือนจะจนวันตุยอะสิ่งที่เขาทำกับเพื่อนๆอะตอนนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับเพื่อนๆขอใบเดียว รู้แล้วว่า เพื่อนๆคือคนที่รัก จริงใจ ซื่อสัตย์ และทุ่มเท ให้กับเขามากมายจริงๆ เป็นที่สุดของชีวิตเขาแล้วอ่ะ รู้แล้วว่าแม้ลมหายใจเพื่อนๆก็ให้เขาได้ ที่เพื่อนบางคนอาจจะเคยพูดว่าในชีวิตของ เพื่อนๆสามารถที่จะให้เขาได้ทุกอย่าง วันนี้เขาได้ตื่นรู้แล้วว่า เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วว่าคำพูดที่เพื่อนๆเคยพูดกับเขาว่าเพื่อนๆให้เขาได้ทุกอย่างนั้นมันคือเรื่องจริง ถ้าเป็นไปได้ เขาก็อยากจะเคียงข้าง เคียงใจ เคียงกาย เคียงบ่า เคียงไหล่ ร่วมทุกข์ร่วมสุขไปกับเพื่อนๆ ตราบจนสิ้นอายุขัยตายจากเช่นกันค่ะ